สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับนะคะพี่น้องป้องปายนะคะ เข้าสู่ไลฟ์สดกันในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ กลับมาเจอแอดมินคนเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับรัฐบาลนะคะ มาในรูปแบบที่เราไม่ได้นัดหมายกันนะคะ โอเค เดี๋ยวกดแชร์ให้ตัวเองก่อนนะคะ อ่ะต้องรีบซื้อนะ เอาวันนี้ยินดีด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่ ถูกเลขฮานอย หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ อ่ากระจวดจัดฟาดบึ้มไปนะคะ หลายๆคนก็ไปกกกับผู้ชายอยู่ใน เพิงหมาแงนแล้วนะคะ เอ๊ะคือแชร์ไปได้บ้าง เนื้อขา แม่ เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อะไรเร็ว ยินดีด้วยสำหรับวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะบงแต่ฮานอยเราก็ปังเช่นเคย งามตลอดเลยนะคะโอ้ยขอบพระคุณมากมายนะคะ ในช่วงค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะรีบคาบตัวเลขนะอุ้ยแต่ละต้องใช้คำว่าคาบนะ อ่ะทุกคนฟังฟัง ทุกคนฟังเลย ค่ำคืนนี้นะคะแอดรีบคาบตัวเลขมาส่งมอบให้กับคุณจะต้องรีบไปหาซื้อกันเพราะว่าเลขนี้จะเป็นเลขดังคำชะโนดมากและก็เป็นเลขที่แบบว่า หลายสำนักคือแบบว่าบึ้มบั้มกันมากเลยนะคะหลายๆคนก็จับจองลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะจะต้องรีบมาไลฟ์สดเร็วๆเพราะว่าเราก็ทราบๆกันดีเนาะนะคะทำไมมาค่ำคะนะคะคืนนี้บ้างค่ะคืนนี้ไม่ คืนนี้ไม่รับงาน <laughs> คืนนี้ไม่รับงานเออผู้ชายนะคะปกติแอดมินจะไปรับงานผู้ชายคืนหนึ่งจะไม่ไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนยี่สิบรอบนะคะที่แอดมินรับงานผู้ชายก็เออได้มาก็วันละห้าร้อยหกร้อยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ค่ำคืนนี้ก็ถือว่าพักนะคะเออพักพักสักนิดหนึ่งนะคะเราก็จะมาพักด่ากันสักนิดหนึ่งส่งมอบเลขคำชะโนดค่ะให้กับนะคะเอ่อชมรมคอหวย นะคะได้ไปรีบหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันก็เลยจะต้องรีบคาบมาบอกกันสักนิดนึงก่อน นะคะมันมีอยู่แบบไม่กี่ตัวนะคะที่แบบดังมากแล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าเพราะว่าคือเลขเนี้ยมันเข้ามาประมาณสามสี่ สามสี่เอ่อเขาเรียกว่าสามสี่อะไรนะสามสี่งวดแล้วนะคะกับเอ่ออันนี้คือคือคือมาจากพี่แป้งพัศนีเคนชานะจากเออคำชะโนดเลยนะคะที่เป็นเลขดังคำชะโนดเลยเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ไปคำชะโนดกันเยอะแยะกันตั้งนานแล้วอะเนาะนะคะก็ติดผู้ชายบ้างอะไรบ้างติดโควิดกันบ้างก็ไม่ได้ไปกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มาว่ากันตรงนี้ไป นะคะก็ก็มาดูไลฟ์สดกันไป นะคะอันนี้คือเน้นล่างนะคะอ่ะก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบให้สักนิดนึงก่อน แอดไม่มีโชคเลยเงินบูชาวัตถุมงคลแอดเลยไม่เป็นไรคุณรุ่งนภานะคะเอ่อให้เลขไปใช่ว่าจะถูกกันทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็เอาตัวไม่ถูกหลายๆคนก็เอาตัวถูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็เหมือนผู้ชายนะคะนะฮะ มีผู้ชายอยู่ร้อยคนใช่ว่าเราจะหาผัวได้เป็นคนดีสักร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนอาจจะได้ผัวแบบโอ้ยนะคะผัวค้ำผัวคูณนะคะบางคนก็ได้แบบว่าเออผัวสลอเสลก็มีนะคะเออนะคะผัวหำเคียวก็มีเราก็ไม่ว่ากันตรงนั้นนะคะเหมือนกับการซื้อหวยก็เหมือนกับการหาผู้ชายนะคะถ้าเราเร่งรีบไป อยากได้ผัวตั้งแต่น้อยนะคะเราก็เราก็จะได้แบบผู้ชายแบบสลอดเสลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะสัจธรรมนานาจิตตังนะคะอยากได้เงินไปนะไม่ได้เลยแอดนะเอาไม่เป็นไรนะคะคุณลุงนภานะคะเออแต่เราเราได้ผัวดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะคะเห็นถ่ายรูปคู่กับลูกชายด้วยก็ถือว่า happy กับผลงานที่ผัวทำให้นะคะก็ happy กันไปอะเนาะนะคะแต่แอดมินเนี่ยทุกวันนี้นะคะหาผัวดีไม่ได้ตอนนี้ก็คือไม่ได้หาแล้วนะคะแล้วแต่เลยนะคะผู้ชายจะมา สี่สิบห้าสิบ คนก็ก็ไม่ได้เลือกแล้วนะคะก็ก็เอาหมดเลยนะคะหลายๆคนก็อยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะเหมือนกันค่ะซื้อเลขซื้อหวยบางคนก็จับถูกบางคนก็จับไม่ถูกก็ว่ากันไปนะคะตามนั้นนะคะก็ก็ค่อยๆนะคะค่อยๆตามตามเลขแอดมินก็คือบางวันถูกบางวันไม่ถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมนะอ่ะตามนั้นแต่วันนี้เลขหนึ่งหกเข้าเด้อ เลขสามมาทุกทุกตัวเด้อ เลขสามมาปกติเด้อเลขสามมา วี ไอ พี เด้อใครบอกว่ามันไม่มาสามหนึ่งหกเนี่ยตัวแข่งสามหนึ่งมาประกบด้วยหกเนี่ยนะคะสามตัวเด้อวันนี้นะคะ นะฮะหลายๆคนแบบ ไม่ได้ซื้อก็แล้วแต่บางคนซื้อไม่ถูกก็แล้วแต่นะคะเอาเลขของแอดไปก็ไปเอ่อ ไปเอาเลขคนอื่นเขาส่งโพยนี่ เออนะคะคุณณัฐิการเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนะฮะเรียกชื่อปุ๊บนะ ไหวเปล่าคะแอดนะคืนละหลายคนอ๋อไหวอยู่แล้วนะคะเป็นงานชอบนะคะเป็นงานชอบอยู่แล้วนะคะหาผู้ชายไลฟ์สดเสร็จปุ๊บก็คือคือตอบแชทเสร็จปุ๊บก็คือจะลบทิ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวเลขเดี๋ยวเลขมันจะล็อกนะคะบอกเร็วเลขล็อกเลขอั้น นะคะ เออแต่ถ้าบอกแบบบอกช้า ก็จะหาว่าฉันบอกช้านะคะหลายๆคนก็จะมาปอยฉัน แอดวันนี้นะคะ เออเราเข้าหน่อยเราเรามันไปเข้าหน่อยนะคะเออผัวแอดมินมันไม่ค่อยสมาเออสาสามัคคีกันนะคะ อ่ะ นะคะรัฐบาลนะคะสำหรับหลายๆคนที่อยากจะแบบหาเงินไปฮันนีมูนกับผู้ชายหลังโควิดไป มีวัคซีนมาแล้วเออฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บก็ไปเที่ยวนะคะ เออไปเที่ยวกับผัวเฉลิมฉลองกันสงกรานต์นะคะชดเชยวันสงกรานต์ให้เนาะในเดือนหน้าเนาะสี่ห้าหกใช่ไหม อ่าใช่ไหมสี่ห้าหกใช่ไหมเออ ก็ไปอันนี้คือตัวเนี้ยตัวที่แอดมินวงไว้นะคือตัวเด่นคำชะโนดมากเลยนะฮะ ขันน้ำมนต์ก็โผล่นะ นะคะแล้วก็รากต้นมะเดื่อยักษ์ก็คือโผล่นะคะโผล่ตัวนี้แล้วก็โผล่ตัวนี้ นะคะโผล่ตัวนี้แล้วก็โผล่ตัวนี้เลย นะคะ อ่า อันนี้คือสามตัวฟาดไปเลยไปหาลอตเตอรี่ไปเลยอันนี้คือเด่นเด่นแปดจะเด่นสองตัวล่างนะคะแปดจะเด่นสองตัวล่าง เจ็ดจะเด่นแบบเจ็ดกับศูนย์เนี่ยคือจะเด่นสามตัวบน อยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง นะคะถ้าใครแบบว่ามีเงินรูดก็รูดไปรูดศูนย์รูดเจ็ดไป นะคะเจ็ดกับศูนย์มันมา รัฐบาลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบลบไลน์นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล็อกนะคะโอเคเนาะนะคะพอล็อกปุ๊บก็เดี๋ยวเอ้ยแอดแบบนะคะให้อะไรให้เลขอะไรมาเนี่ยนะคะจะแบบโอเคนะนะคะบางคนเป็นแบบนั้นนะคะเออนี่เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปถ้าเด่น เด่นล่างนะ คือจะเป็นตัวนี้ เด่นล่างปั๊บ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 นะคะเจ็ดห้าอันเนี้ยเจ็ดห้าเนี่ยจะเป็นรากมะเดื่อยักษ์นะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดคือรากมะเดื่อยักษ์เลยคือเนี้ย สามตัวข้างข้างบนเนี้ยสามตัวข้างบนเนี้ยคือรากมะเดื่อยักษ์เลยนะ เออบางคนเห็นเป็นห้าบางคนเห็นเป็นเจ็ดบางคนศูนย์นะเด่นชัดมากนะคะเออ ไปซื้อนี่เลย นะคะมาค้ำนิดนึงนะเพราะว่าแบบ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
คืนนี้งดรับงานไง ผู้ชายบอกว่า ผู้ชายบอกว่าเออตัวเองแบบพักก่อนก็ได้นะฮะผู้ชายมีผู้ชายอยู่เจ็ดคนเอ้ยมีผู้ชายอยู่เออสี่สิบคน ก็ต้องพักนะคะคนเราจะมีผัวเยอะเราต้องเรียนรู้ที่จะต้องพัก นะคะ ไม่ใช่เคี่ยวได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> เนาะนะคะสวัสดีค่ะนะฮะซื้อเจ็ดห้าไว้แล้วจ้าแอดนะคะ คุณณติการเนี่ยนะคะโปรไฟล์เนี่ยไม่ได้สวยนะแต่ไวมาก ไวมาก เรื่องตัวเลขนี่คือไวมาก ผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าใครที่อยากจะมีเพื่อนเป็นคุณณติการเนี่ยต้องคิดก่อนนะ เธอต้องคิดนะ ถ้าใครเป็นเพื่อนณติการเนี่ยจะไปแนะนำให้ จะแนะนำผัวให้ณติการรู้จักแต่เธอต้องคิดนะเพราะณติการไวนะ เวลาไปเที่ยวกับณติการเนี่ย ชะนีไปกันสี่ห้าคนเนี่ยมีผู้ชายเห็นผู้ชายหล่ออยู่คนเดียวณติการคว้านะณติการมงลงนะ หรือเธอไม่กลัวณติการมงลงนะเนี่ยเพราะว่าเจ็ดห้าเนี่ยฉันเพิ่งไลฟ์แต่นางมีลอตเตอรี่นางมีต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วสแปร์ไว้เรียบร้อยแล้วณติการคือไวนะ เธอจะไปเที่ยวกับณติการคิดก่อนนะ เพราะยังไงเธอก็นกนะถ้าไปกับณติการเนี่ย เออ ถึงแม้ว่าณติการเนี่ยนะฮะจะเหมือนปอบผีฟ้านะ แต่เรื่องแบบผู้ชายเธอเธอไวมากเลยนะเธอได้กินนะ เธอจะไปเต้นหมอลำเยงเยงเยงแข่งกับนัติการเหรอ นัติการไม่ต้องเต้นค่ะนัติการเตรียมแค่เสือไป นัติการม้วนศาสตร์ไปไปดูหนังกลางแปลงไปดูหมอลำขอข้าวนัติการดูไม่ทันจบนัติการคว้า พระเอกหมอลำไปถงนาแล้ว นะ ซื้อไปแล้วค่ะเนี่ยกุ้งนางนี่อีกคนนึง เนี่ย คุณกุ้งนาง <laughs> คุณกุ้งนางเนี่ยนะคะ เออถ้าเธอจะไปเที่ยวกับนัติการเธอต้องคิดนะ ฉันเพิ่งบอกวันนี้ สองสามวันที่แล้วนางซื้อแล้วงงมาก แอบ นะคะ ทั้งสวยทั้งไวนะอย่าว่าแต่นัติการเลยเด้อนะนภัสกร <laughs> นะคะเอาไปแคปไป นะ ฉันงงมากเลยอยากพวกเธอทำไมมันไวจังเลยวะเรื่องพวกเนี้ยนะคะ แป้งยังไม่ลงถึงแม่ตะเคียนเลยพวกเธอไปอยู่แผงลอตเตอรี่แล้วเหรอฉันงงมาก งั้นเธอมาไลฟ์สดแข่งกับฉันมามาไลฟ์สดคู่กับฉันมาไลฟ์สดแทนฉันฉันงงมากเลย งั้นฉันไม่ต้องบอกหรอกเอสไปหานัตติการไป นะฮะเออนะคะอ่ะ เดี๋ยวแอดมินจะให้บูชาองค์นี้ องค์นี้มีอยู่เท่าไหร่นะเอ่อ เก้า เก้าหรือสิบนี่แหละนะฮะ อีกสิบองค์สุดท้ายนี่เป็นโอกาสชีวิตของสุดท้ายของคุณก่อนที่จะโดนแบบ เอ่อเครื่องประหารหมา <laughs> นะคะองค์นี้จะเป็นองค์ที่แบบว่าเป็นปู่นะคะ นาโคสีมงคลนะอ่าอะไรนะปู่อ่าปู่นาโค <laughs> ปู่นาโคสีมงคลนาคราช นะคะประกอบพิธีแบบ ยิ่งใหญ่มากที่หนองคายอีกเก้าองค์เนาะใครอยากได้กดเลขเจ็ดมานะคะ เดี๋ยวทุกคนที่แบบสั่งสั่งบูชาเนี่ยนะคะในค่ำคืนนี้เดี๋ยวแอดมินจะส่งธูปไปให้สองห่อเพราะว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะจะจะจะไม่อยู่ยี่สิบวันเพราะว่ายี่สิบวันเนี่ยแอดมินจะไปฮันนีมูนกับผู้ชายเธอจะไม่เจอหน้าฉันยี่สิบวันนะ ธูปเนี่ยเป็นตัวแทนนะใบหน้าฉันนะ ไปจุดนะเองนะ ไปจุดเองได้ไปสวดเอง เนี่ยจะเป็นพระคาถาขอทรัพย์นาคราช เปิดทรัพย์จุด จุดเนี่ยก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย จุดก็ห่างไกลกองเฟียงกองฟางนิดนึงเธอ นะคะไม่ใช่ จุดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ไปกินข้าวกลับมาเนี่ยเถียงนาพ่อตู้ไม่เหลือแล้ว นะคะ ฉันให้เธอไปจุดขอเลขไปขอปู่หรือการค้าการขาย ฉันให้เธอไปจุดขอ ไม่ใช่ให้เธอไปจุดสุมปลวกเป็นธูปหอมมาก เป็นธูปหอมมาก หอมระดับที่ว่าคุณดมปุ๊บคุณจะลอย นะคะ หรืออีกทางหนึ่งกับการจุดนี้นะคะโอ้ยแบบแอดไม่ชอบควันเลยอะนะฮะ เธอเอาไปตุยจมูกผู้ชายเลย ผู้ชายเดินตามคุณนะ คุณแค่มีหน้าที่เปิดห้องนะ เนี่ย <laughs> เนี่ยนะคะเพราะเป็นธูปหอมนะ เธอไปตุยดังตุยดังผู้ชายเลยเธออยากได้ใครเธอหมายไว้เลย บักหลงเนี่ยบักหลงท้ายหมู่บ้านเนี่ย <laughs> หล่อๆเนี่ย นะคะ เธออยากแบบได้เขาเนี่ยเธอไม่ต้องจุดเลยเธอแค่ไปตุยจมูกเขาอะ เธอหมานแล้วนะ ไปไหนแค่ได้คิดถึงแย่เลยฉันก็พูดไปงั้นแหละนะคะฉันก็อยู่นี่แหละนะจะไปไหนได้ล่ะนะฮะช่วงโควิดไปไหนได้ไกลคะนอกจากไปหาอ่าซ่อนอีฮวกไปหากุ้งกุ้งฝอยกิน นะคะอ่ะเลข รัฐบาลงวดนี้แคปไว้ บอเล่นบนอนะ <laughs> ฉันก็พูดเล่นไปงั้นแหละนะคะจุดนะคะต้องไปจุดนะ อ่า ตะกรุดหนึ่งเก้าเก้ากดเลขแปดไว้นะคะเดี๋ยวแจกทูบให้ทูบนะแจกฟรีเร็วๆกดเลขแปดไว้เลยนะ แม่เสียง บักหัวลั่น บักหัวลั่นเนี่ยถามมาบ่อยมากนะคะทูบเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ นะ จะ ปล่อยมาวอกัดบักหัวร่อนนะนะเธอถามอย่างเดียวนะ เธอพิมพ์อย่างเดียวเธอถามอย่างเดียวเธอไม่ได้แบบส่งที่อยู่มาให้ฉันเลยอ่ะบักหัวร่อนฉันส่งไปเธอก็ไม่รับสายเคอรี่น่ะ นะคะจะตามเอา ไม้กวาดขนไก่ไป จักรจีรักแร้เธอนะ <laughs> อันนี้คือรัฐบาลนะเด่นนะที่วงไว้นี่คือวงไว้เนี่ยวงไว้เนี่ยคือคือคือเด่นนะแม่เสียง เธออย่าถามว่าอันไหนเด่นเพราะฉันวงไว้แล้ว นะคะ เออ แล้วเลขมันมาจากไหนคำชะโนด นะคะเธอไม่ต้องถามเลยเนี่ยฉันถามเองฉันตอบเองอยู่เนี่ย ฉันถามเองตอบเองอยู่เนี่ยตาตอบตลอดเลยเนี่ย นะคะ แม่เสียงถามว่าแอดแล้วเลขมันมาจากไหนฉันตอบว่าเลขคำชะโนดนะคะตัวไหนเด่นฉันวงไว้แล้วนะคะอันไหนอันดับหนึ่งนะคะฉันวงไว้แล้วนะคะเออสามตัวล่ะอันไหนเด่นนะคะฉันวงฉันขีดเส้นใต้ไปแล้วนะคะเธอดูเอา <laughs> นะคะเออ อะไรอีกมีอะไรอีกนะคะ ผัวเธอมีกี่คนแอดมินสี่สิบคนนะคะเธอจะไปไหนไปเที่ยวกับผัวนะฮะเธอไม่มาไลฟ์สดเนี่ยหายไปวันหนึ่งสองวันนะเธอไปไหนฉันไปกับผัวนะคะเออกลางคืนเธอนอนกับใครฉันนอนกับผัวนะคะฉันต้องตอบอะไรอีกไหม นะคะเธอเนี่ย ชอบถามจังเลยนะแม่เสียงนะคะแต่เธอเนี่ยไม่ได้ดูเองเลย ไม่ใช้แบบ นี่ นะคะ งวดวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่ง วันที่ข้างนอกข้างบน หนึ่งทับเก้าหกสามเดือนหน้าเดือนเลย กันยาเดือนหน้าเดือนกันยา ทับเก้านี่คือเก้านี่คือเดือนอะไรแอดนะคะเดือนกันยา <laughs> นะคะเออเธอถามอย่างเดียวเธอไม่อ่านเธอไม่ดูนะแม่เสียง ฉันเหนื่อยกับเธอนะแม่เสียงนะ ฮะ รัฐบาลรัฐบาลเหรอแอดจ้ะนะคะเออ <laughs> ปีไหนเนี่ยหกสามสองห้าหกสาม นะแม่เสียง ดักทุกทางนะคะบอกเลยพี่เต่าสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> เออ <laughs> นะคะ แล้วผัวเธอถามใหญ่ไหมใหญ่ทุกคนนะคะสี่สิบคนนะฮะ วันที่ยี่สิบเก้าเธอจะไปไหนอุบล <laughs> ไปทำไมบวงสรวงปู่ปู่อะไรปู่ธนมูลนะคะวัดอะไรวัดป่าปากโดม เดินทางตั้งแต่กี่โมงยี่สิบแปด จะไปวันที่ยี่สิบแปด ไปยังไงเครื่องบิน นะ แล้วจะตอบอะไรอีกไหมนะฮะ เธอใส่กางเกงในไหมเอสไม่ค่ะวันนี้โล่งๆ <laughs> นะคะอ่ะใครดูไม่ทันก็ที่ดูย้อนหลังไปนะเออแอดไลฟ์กี่โมงแล้วแต่อารมณ์นะคะ แอดหายไปไหนนะคะคิดถึงจังเลย คุยกับผัวบ้าง เนาะตามนั้นนะแม่เสียงเธอไม่ต้องตามฉันมากนะคะ เธออีกนิดนึงเนี่ยฉันจะ แต่งตั้งให้เธอเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันแล้วเนี่ย เธอตามฉันเหมือนเงาตามตัวฉันเลยนะ นะคะ วันนี้โดนตัวไหนมาคะนะฮะเออโดนเธอถามนี่ไง <laughs> นะคะอ่ะใครที่ดูไม่ทันดูย้อนหลังแล้วก็กดเลขแปดไว้ก็โอเคนะคะโอเคค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขใครที่ดูไม่ทันก็แคปดูย้อนหลังแล้วก็จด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 ไว้นะคะเผื่อไลฟ์นี้มันจะแบบว่าโดนลบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ำคืนนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ